สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้อังคารแล้วนะคะ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เริ่มต้นวันอังคารแบบนี้ด้วยหนุ่มๆกล้ำล่ำบึกก่อนเลยก็แล้วกันนะคะหน้าปกนิตยสารแพรวค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครเดินผ่านร้านหนังสืออาจจะได้เห็นแล้วนะคะว่าปกนี้ณเดชน์โชว์ทั้งกล้ามแขนโชว์ทั้งกล้ามท้องเลย
อืม อืม
โอ้ยตายแล้ววงแขนกล้ามเป็นมัดๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆคุณผู้ชมแล้วภายในเล่มนะคะก็ยังมีบทสัมภาษณ์พิเศษอีกด้วยค่ะมีน้องแอลมอนกับโปรเกสด้วยนะนักแสดงดาวรุ่งจากซีรีส์
ค่ะ
Love Sick สองพันยี่สิบสี่ มีเรื่องของมหาอุทกภัยสัญญาณเตือนวิกฤตโลกแล้วก็สกู๊ปพิเศษเรื่องของการเปิดใจถึงแรงบันดาลใจงานศิลปะของศิลปินไทยที่มาแรงค่ะคุณผู้ชมหาซื้อได้แล้วนะคะแพรวปกนี้ร้านในอินทั่วประเทศนะคะหรือว่าที่ออนไลน์ในอิน ดอท คอม หรือว่าร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปก็ได้ค่ะ
อื ม
หล่อเนาะ
เหมือนเขาพกขนมปังมาด้วยเลย
ตลอดกาล
เออ
<chuckles>
อยากไปให้อาหารปลาเลยอ่ะเออเอาอีกหนึ่งรายการค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันอาทิตย์ตามดูทุกครั้งเลยอ่ะพี่โนพาไปไหนคะเข้าป่า
โอ้โฮ
อ๋อ
รอบนี้ปีนเหรอ?
เข้าป่าทำอะไรอ่ะ พี่โนไม่น่าจะได้ปีนเอง
ปีนสู่ เอ๊ย อะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
มันเป็นฝักๆเหรอ
มันคืออะไรอ่ะคุณผู้ชม
โอ้ แล้วเขาแล้วเขาชักรอกลงมา
เขาบอกว่า พี่บอลเขาเรียกว่ามะเขาควาย
อ๋อ หน้าตาเขาเหมือนเขาควายเฮ้ย
มะเขาควาย
แล้วกินได้เลยเหรอ?
แต่ดูจากหน้าน้องมะปรางมันน่าจะแป้วนะ
เออ
เพราะว่าน้องกินเข้าไปหน้ามันดูแป้วๆนะคุณผู้ชม
อ๋อนี่เอาไปดองด้วยพี่กิ๊ง
ทำกับข้าวได้ด้วยนะ
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะส้มมะเขาควายใส่กระดูกหมูค่ะมีน้ำพริกมะเขาควายแนมกับหัวปลีป่าแล้วก็ของกินเล่นอย่างมะเขาควายแช่อิ่มเอ้ยไอ้ที่เราเพิ่งสั่งจากพี่โนมาล่าสุด
อืม อันนั้นมะดัน
อันนั้นมะเขาควายเหรอ
มะดัน
มะดันใช่ไหม
อืม
เออโอ้แต่หน้าตามันคล้ายๆกันนะอืม
เห็นแล้วน้ำลายไหล
น้ำลายแตกเลยอ่ะเออหกโมงวันนี้รอติดตามได้เลยค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ แต่ว่าคนหัวร้อนเนี่ยก็ยังมีให้เห็นเพราะว่าอาการหัวร้อนอยู่ที่อารมณ์นะ
เยอะเลย
ไม่ได้อยู่ที่อากาศค่ะ เหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ลูกบ้านสายโหดหัวร้อน ขู่ฆ่านิติกระชากคอรปภ บอกให้ปลดล็อกล้อรถจักรยานยนต์ให้หน่อยค่ะ มีคากมาเลย
อืม
อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกเช่นเดียวกันค่ะ มีสาวคนหนึ่งหนีตายรอดแบบหวุดหวิดเลย เพราะว่ารถกระบะที่เธอขับมาอยู่ดีๆ จู่ๆไฟลุกพรึบขึ้นมากลางถนนเลยค่ะ
ในปีนี้กันด้วย
ครับ
คือเวลาที่มันเกิดไฟมันก็ต้องมีควันมีควันแต่มันก็จะสำลักควันมันก็จะเกิดอาการที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่ามันไม่สบายใจอ่ะคุณผู้ชม
อืม
เพราะว่าเวลาที่เกิดไฟไหม้ขึ้นมา สิ่งหนึ่งที่มันน่ากังวลคือมันจะลุกลามมาใกล้ๆกับเราหรือเปล่าล่ะ บ้านหนึ่งที่โดนไฟไหม้แล้วรถที่เอาไปจอดใกล้ๆกับบ้านเขาไม่เจอเจ้าของทำยังไงก็ต้องเข็นนะสิคะ
ตามกลิ่นอาหารมา
เขาหิวเนาะ
ครับอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าไปดูเหตุการณ์ตำรวจไปแจ้งตำรวจเพื่อจะเอาผิดกับตำรวจฮะเพราะว่าผู้หมวดรุ่นใหญ่นะครับคุณผู้ชมไม่พอใจที่รุ่นน้องที่อยู่ในกลุ่มตัวเองเนี่ยโดนผู้กองคนนี้มาว่าปรากฏว่าไม่พอใจก็ยกพวกไปรุมกระทืบเป็นสิบคนเลยครับ
โอ้โห
ตำรวจด้วยนะแต่ผมถามว่าพี่เป็นตำรวจยังโดนเลยแล้วชาวบ้านเนี่ยมันจะไปฝากผีฝากไข้ใครอ่ะ ฮะ แล้วพี่เอา
เพราะแบคทีเรีย จ้องเล่นงานเราอยู่ทุกที่
ต้องครีมอาบน้ำคิริอิคิริอิอ่อนโยน ช่วยลดแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
สะอาดทั้งตัวชัวร์ทั้งบ้าน
วงเงินที่เหลืออยู่ในบัตร
บัตรติดล้ออยากรู้สแกน
รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์ เลือกแชมพูที่ใช่เคลียร์ไอซ์คูเมนทอลใหม่ซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค
อุ๊ยผิวคล้ำหมอง โดนอะไรมาเนี่ย
ไม่โดน ที่หมองเพราะยังไม่โดน
ใหม่ซิปก้า เอ เอช เอ สกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมสารสกัดไข่มุกคอลลาเจน บอกลาผิวหมอง boost ผิวดูใส พร้อมช่วยกันแดด
ผิวดูใสฉ่ำ
ต้องโดน พิเศษ สี่สิบเก้า บาทที่ร้านติดดาว
ต้องแยกผ้าเยอะแค่ไหน สีถึงไม่ตกใส่กัน แค่นี้ หรือแค่นี้ ไม่ต้องแยกให้ยุ่ง ใหม่ Breeze สูตรป้องกันสีตก ช่วยกระจัดคราบหนัก พร้อมเทคโนโลยีป้องกันสีผ้าตกใส่กัน ซักรวมได้ง่ายๆ ได้ใช้เวลากับคนที่รัก ใหม่ Breeze สูตรป้องกันสีตก
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละเพราะเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติเปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ครับเนี้ยมี moment อุ่นๆรออยู่ มีไออุ่นๆเหมือนมังกรน้อยพ่นควัน มีแก้มป่องๆเป่าน่ารักแบบปลาปากกระเป้าและมีคำอุ่นๆที่อร่อยเต็มครับคนอโจ๊ก moment อุ่นๆที่เจอได้ทุกวัน
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine
ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
ผิวดูกระชับชุ่มชื้นขึ้นในข้ามคืน ใหม่ Pond's Age Miracle Night Serum ผสานส่วนผสมเพื่อผิวดูอ่อนเยาว์ Hexyl Retinol เข้มข้นสูงสุดจาก Pond's boost พลังช่วยฟื้นบำรุงผิวในข้ามคืน ช่วยลดเลือนริ้วรอย จุดดำ ผิวดูกระชับ Pond's Miracles Happen
อมรินทร์ Baby and Kids Fair งานนี้แม่ต้องมาลดกระหน่ำส่งท้ายปี สินค้าแม่ลูกฟรี กิจกรรมอีกเพียบ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคมนี้ไบเทคบางนา ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง สี่ หก สอง เก้า
โหวตข่าวใหญ่อมรินทร์ทีวีลุ้นรางวัลฟรีรวมกว่า สองจุดห้า ล้านบาทกับ ห้า หัวข้อข่าวใหญ่ตลอด ห้า สัปดาห์ลุ้นรับรางวัลใหญ่ รถยนต์ Mitsubishi Xpander และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมายโหวตเลยบน สามสิบสี่ เอช ดี App เริ่มโหวต แปด พฤศจิกายน ถึง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนับสนุนโดย
นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free ใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน อยากให้การเดินทางราบรื่น แต่ดันสะดุดเพราะผิวหยาบกร้าน
ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยา Smoothing ผสาน เจ็ดสิบ เท่า hydroxy acid complex ช่วยจัดการผิวดูหยาบกร้านเผยผิวดูใสเรียบเนียน
ผิวเนียนใสไม่สะดุด
ใหม่วาสลีน
นิยามของความสะอาดอย่างแท้จริง สะอาดเหนือกว่าผง Breeze Excel สูตรน้ำ พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ขจัดคราบหนัก ซอกซอนลึก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ ไม่ทิ้งคราบขาว คราบหนักสู้ได้ด้วย Breeze สูตรน้ำ
ฉันเลือกผลิตภัณฑ์อย่างดีเพื่อปกป้องครอบครัว ใหม่ซันไลเนเจอร์แคร์สูตรอนามัยพร้อมส่วนผสม food grade และเทคโนโลยีแลมโนคลีน ช่วยขจัดคราบมันได้ดียิ่งขึ้น สะอาดมีอนามัยรักที่สุด แต่รักลูกมากกว่าจ้า ใหม่ซันไลเนเจอร์แคร์
ครับเนี้ยมีโมเมนต์อุ่นๆรออยู่ มีไออุ่นๆ เหมือนมังกรน้อยพ่นควัน มีแก้มป่องๆ เป่าน่ารักแบบปลาปากกระเป้า และมีคำอุ่นๆ ที่อร่อยเต็มครับ คนอร์โจ๊กโมเมนต์อุ่นๆ ที่เจอได้ทุกวัน
หกโมงเจ็ดนาทีนะครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละบอกแล้วจะงงตำรวจไปแจ้งตำรวจให้เอาผิดตำรวจอีกนายหนึ่งฮะเออตำรวจเปิดบวกกันเองแล้วนะครับเพราะว่าเป็นผู้หมวดรุ่นใหญ่ที่ไม่พอใจฝั่งของผู้กองรุ่นน้องมาต่อว่าน้องที่อยู่ในกลุ่มในทีมของเขาเหมือนเป็นลูกน้องของเขานั่นแหละปรากฏว่าพอไม่พอใจฉุนขึ้นมาก็เลยสั่ง
แล้วนะวาสนาเอ้ย
นี่แหละดวงยังไม่ถึงคาดนะนะคะมาดูหนึ่งเหตุการณ์ที่ผวากลางดึกเหมือนกันค่ะคือแม่ค้าเขาก็นึกว่าโจรเข้าร้านปรากฏว่าพอไปถึงโอ้โหโจรตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ
ชมไปช่วยน้องตัวนี้กันหน่อยค่ะชาวเน็ตบอกว่าน้องสู้ชีวิตมากๆเลยเพราะว่าตอนที่ไปเจอเนี่ยคอเนี่ยเกือบจะขาดอยู่แล้วว่า เจ็บแทน
หรือเปล่าหรือเคยมีประเด็นมาก่อนหน้านี้ยิ่งบอกว่าอยู่สอนอเดียวกันแล้วด้วยเนี่ย เอ๊ะมันดูแปลกๆเนาะ
อืม
อืม
แล้วคุณว่าระหว่างตำรวจตีกันเองกับตำรวจกับประชาชนน่ะ
อืม
อันไหนมันดูน่ากลัวกว่ากัน
โอ้โห ตำรวจตีประชาชนสิ
เออไม่อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะใช้กำลังเป็นเรื่องไม่ดีนะคุณผู้ชมครั้งนี้เป็นเรื่องระหว่างตำรวจกับประชาชนแต่ว่าเขาไม่ได้ตีกันหรอกค่ะไม่รู้จะตีกันทำไมเขาก็เลยใช้วิธียัดอันเนี้ยใส่มือเข้าไปให้ค่ะ
อืม เสียเวลามาตรวจแล้วมันต้องได้อะไรติดไม้ติดมืออย่างนั้นเหรอ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าวิธีการแบบนี้นี่คือการรีดไถจนเป็นปกติธุระเลย
อืม
ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นนะ
ใช่มองแวบเดียวเนี่ยอ่ะรถตำรวจป้ายทะเบียนไปไหนอะ
เอออ่ะแล้วทำไมตัวเองไม่ติดอ่ะ
ต้องตรวจสอบนะเพราะว่าถ้าเป็นประชาชนทั่วไปไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนโดนเรียกแล้วนะ
เออดิฉันเคยเห็นตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าอย่างเงี้ยตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาอย่างเงี้ยดิฉันแจ้งท่านได้ไหมคะ
จับตัวเองสิ
ตรวจสอบ
ปรับตัวเองสิ
รู้ที่จับคนอื่นนะเก่ง
ก็ต้องตรวจสอบนะว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ยังเกี่ยวกับรถเช่นเดียวกันมีตีนผีปริศนาค่ะขับรถเก๋งไล่ชนคุณลุงคนหนึ่งที่เป็นอัลไซเมอร์จนร่างของลุงเนี่ยขึ้นไปติดอยู่ตรงฝากระโปรงรถแล้วสิ่งที่ตีนผีคนนี้ทำคือลากร่างลงมาแล้วก็ทิ้งปล่อยตายไว้กลางถนนค่ะ